จริงๆ ตอนนี้เห็นความกลัวของเฮียแกเต็มที่ฮะ แล้วแกก็ทวีตอยู่เรื่อยๆด้วยว่าแกกลัวช่วงนี้
ฮะ
ความกลัวนี่หมายว่ากลัวซื้อไม่ทัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขณะที่มันขึ้นมาแรงๆเนี่ยจะเห็นไม้ใหญ่ๆเข้าไปอีก2ไม้ไม้ละ
<laughs>
50,000 Bitcoin อ่ะ คือของเดิมเขามีอยู่ประมาณ 200,000 Bitcoin มาพักใหญ่ๆนะฮะภายในแค่เดือนเดียวโดดเข้ามาอีก100,000ดื้อๆเลยซึ่งส่วนตรงนี้มันแสดงออกถึงความกลัวประมาณนึงคือพูดจริงๆคือกลัวไม่ทัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า Michael Saylor ก็แมงเม่าไม่ได้ต่างอะไรกับคนอื่นในแง่นั้น นะฮะแต่ว่าถามว่าเขาเชื่ออะไรนะครับ
อืม
มันต้องจุดเริ่มต้นของมันเลยจุดเริ่มต้นของมันเขาผมไม่แน่ใจเขาคิดเขากะเอาไว้มันจะมาเป็นรูปแบบนี้หรือเปล่านะ แต่จุดเริ่มต้นของมันคือว่าเขาแค่ต้องการเอาบริษัทเข้าสู่ Bitcoin Standard นะ คำว่าเข้าสู่ Bitcoin Standard เนี่ยคือเขาไม่ได้ลงทุนใน
อื ม
Bitcoin เขาไม่ได้ซื้อ Bitcoin เพื่อหวังเก็งกำไรหรือเพื่อเป็นการลงทุนเขาใช้ Bitcoin เป็นที่เก็บเงินแทนที่จะใช้ดอลลาร์แค่นั้นเอง นะฮะเขามีเงินคงคลังของเขาเนี่ยที่ต้องหาที่เก็บเนี่ยอยู่ประมาณ500ล้าน US ดอลลาร์ ซึ่งเดิมทีขณะที่เขาเก็บเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ในบทนำของหนังสือ The Bitcoin Standard เนี่ยเขาเก็บเป็นดอลลาร์เนี่ยดอลลาร์เสื่อมค่าประมาณปีละ 7% 8% เนี่ยนะฮะมันทำให้เขาเสียมูลค่าการจับจ่ายของเงินไปประมาณปีละ75ล้าน US ดอลลาร์ ซึ่งเท่าๆกับรายได้ที่เขาสามารถทำได้ในแต่ละปีก็เลยกลับมานั่งคิดว่า ทำงานแทบตายมันได้เท่ากับ ค่าเสื่อมมูลค่าของเงิน ที่เสียไปในแต่ละปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องเก็บเงินของเขาเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นเขาก็เลือกสินทรัพย์ทุกชนิดเลยแล้วในที่สุดเขามาลงเอยที่ Bitcoin เขามองว่า Bitcoin เนี่ยแหละคือทองคำสำหรับอนาคต สินทรัพย์ที่จะเป็น store value สำหรับโลกอนาคตแล้วเขา convert เงินเก็บของบริษัททั้งหมดเนี่ยเป็น Bitcoin ฮะ500ล้าน US ดอลลาร์เข้าไปถือเป็น Bitcoin 99% 1% เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย สำหรับจ่ายพวก operation ต่างๆที่ต้องใช้แล้วที่เหลือก็เอาจากรายได้มาจ่ายเงินเดือนพนักงานต่างๆนานาพร้อมกับมีการลด lay off พนักงานในช่วงโควิดด้วยนะครับ สิ่งที่ตามมาคือหุ้นมันพุ่งฮะ พอเขาทำแบบนี้ปุ๊บหุ้นเขามูลค่าพุ่งสูงขึ้นเยอะเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกัน ของการใช้อันนี้ก็ต้องบอกเป็นความเชี่ยวชาญของเขาแล้วกันคือการใช้เกมทางด้าน Money Game และ Legacy Finance นะฮะเทคนิคของเขาที่พี่บิดอธิบายเมื่อกี้แล้วก็คือทำ convertible bond นะครับเป็น 0% convertible bond ด้วยแปลว่าอะไรแปลว่า คือปกติเวลาบริษัทจะออกหุ้นกู้เป็นลักษณะของบอนด์นะฮะเขาจะต้องให้ดอกเบี้ยใช่ไหม สมมติพี่บิดจะขยายกิจการขาย wallet พี่บิดออกหุ้นกู้มาเนี่ยอาจจะให้ดอกเบี้ยสัก
อืม
7% 8% คนก็อาจจะมาลงทุนกับพี่บิด Michael Saylor มาประหลาดมากเลยคือด้วยความที่คนเห็นแล้วแหละว่า
อืม
เขาเห็นแล้วแหละว่าหุ้นเขาขึ้นเพราะว่าเขาถือ Bitcoin เนี่ยมันมีคนสนใจอยู่เยอะ นะฮะแล้วมันมีคนสนใจที่ตอนนั้น ETF ก็ยังไม่มีด้วยใช่ไหมไม่รู้จะลงทุนใน Bitcoin ยังไง อาจจะลงทุนส่วนตัวอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะเอาบริษัทไปลงทุนยังไงนะซื้อหุ้น MicroStrategy ก็ได้ เขาก็ออก convertible bond มาในลักษณะที่ว่า เปรี้ยวมากเลยคือตัวบอนด์เนี่ย 0%
อืม
ไม่มี yield ใดๆให้ผู้กู้ยืมเอาเงินมาให้เรายืมหน่อยไม่มี yield ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าบอนด์ที่เอามาเนี่ยบอกว่าจะเอาไปซื้อ Bitcoin แล้วเป็น convertible bond ที่ 55% premium จริงตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันค่อยๆแบบค่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยที่ออกเนี่ยเป็นออก convertible bond 0% ที่ 55% premium สำหรับการ convert นะ conversion rate แปลว่าถ้ามูลค่าของหุ้นนะฮะขึ้นสูงขึ้นไปเกิน 55% เนี่ยเขาสามารถ convert bond เหล่านี้เนี่ยคนที่ถือบอนด์เนี่ยสามารถ convert bond เหล่านี้เป็นหุ้นได้ นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันมีอะไรรายละเอียดอยู่ในนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเราจะนึกว่าการ convert เป็นหุ้นเนี่ยแล้วหุ้นตรงนี้เขาไม่ได้ dilute หุ้นจากเอ้ยเขาไม่ได้เอาหุ้นที่มีอยู่ด้วยเขาเป็นการออกหุ้นใหม่ issue หุ้นใหม่เพื่อมาให้กับบอนด์ แต่ว่าปกติเวลาบริษัททำแบบนี้ออกหุ้นใหม่อะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ หุ้นของบริษัทก็จะตกลงไปเรื่อยเพราะมันจะเกิด dilution เนาะนะหุ้นมันจะมีสัดส่วนมูลค่าที่มัน back อยู่น้อยลง แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยด้วยความที่เขา convert ที่ 55% premium มันกลายเป็นว่าคนที่ถือหุ้นเนี่ยนะฮะเมื่อถึงเวลาที่มันมีผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามา convert หุ้นเนี่ยแต่ละคนแม้กระทั่งคนที่ถือหุ้นอยู่เดิมเนี่ย จะมีปริมาณ เรียกว่าบิตคอยต่อหุ้นเพิ่มขึ้น เพราะว่าเงินที่เขาได้มาเนี่ยเขาไป convert เป็น Bitcoin ก่อนที่ราคาหนึ่งแล้วพอหุ้นบริษัทขึ้นไปเนี่ยถึง convert เป็นหุ้นถูกไหมซึ่งบริษัทจะหุ้นจะขึ้นได้ก็มักจะมาเพราะ Bitcoin ราคาขึ้นด้วย asset ขึ้นหุ้นขึ้นนะฮะ convert เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าแต่ละหุ้นมี Bitcoin เพิ่มขึ้นหุ้นของคนที่ถืออยู่เดิมก็มี Bitcoin เพิ่มขึ้นหุ้นของคนที่เข้ามาใหม่ก็มี Bitcoin ในจำนวนที่สูงกว่าคนที่ถือ ที่ได้เท่ากันกับคนที่ถืออยู่เดิมเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่ามูลค่าหุ้นมัน appreciate ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนมันเป็น loop ประหลาดประหลาดคือปกติถ้าบริษัททำแบบนี้เราจะ expect ได้ว่าหุ้นต้องลง ถ้าบริษัทbuy
อืม
back stock ก็ expect ได้ว่าหุ้นจะขึ้นเหมือน Apple ทำอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าที่เราเห็นคือ เขาไม่ได้ buy back นะนะฮะเขาออกหุ้นเพิ่ม issue หุ้นเพิ่มทำ convertible bond กู้ยืมเงินมาเอาเงินนี้ไปซื้อ Bitcoin เข้าคลัง นะครับแล้วก็ พอราคาหุ้นเพิ่มขึ้นไปก็ convert ตัวบอลเหล่านี้เป็นหุ้น แล้วคนที่ถือหุ้นเนี่ยก็เหมือนกับว่า ได้ถือ Bitcoin ส่วนหนึ่ง นะฮะได้ถือ Bitcoin ส่วนหนึ่ง ถ้าเราดูตอนนี้ผมไม่แน่ใจผมมีตัวเลขไหม นะฮะsats per share ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 145,000 ซาโตชิต่อหุ้น นะครับปริมาณ Bitcoin ต่อหุ้นที่มีซึ่งเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นอย่างปี 2021 นี่มัน 80,000 ซาโตชิขึ้นเป็น 85,000 ขึ้นเป็น 90,000 และปัจจุบัน 145,000 แปลว่าคนที่ถือหุ้นเนี่ยก็เห็นว่ามูลค่าหุ้นของเขาเพิ่มขึ้นเพราะว่าแต่ละหุ้น มันมี Bitcoin มันแลกเป็น Bitcoin ไม่ได้แลกอะแต่มันอ้างอิงถึง Bitcoin จำนวนมากขึ้น และ Bitcoin ก็มีราคาขึ้นด้วย กลายเป็นว่ายิ่ง issue หุ้นเพิ่มขึ้นหุ้นก็ราคาขึ้นอีก มันเป็น loop แล้วพอราคาหุ้นขึ้นคนก็ convert ตัวหนี้ที่เป็นบอลเนี่ยนะฮะมาเป็นหุ้นใช่ไหม ก็ free up ให้เขาสามารถที่จะออกบอลใหม่ได้อีกนะระดมทุนใหม่ได้อีก มันก็กลายเป็น loop อันหนึ่งฮะเป็น loop ที่ทำให้เขาเหมือนกับปริ้นเงินได้ไม่จำกัดในการมาซื้อ Bitcoin เป็นการใช้กลไกของตลาด financial ตลาด legacy finance เนี่ยแต่ว่าเป็นการใช้กลไกตลาด legacy finance ในการดึงเงินออกจาก legacy finance เข้ามาสู่ Bitcoin แทน ซึ่งเป็นอะไรที่ประหลาดมาก ผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน finance เพราะฉะนั้นผมดูแล้วผมก็ยังนั่งงงอยู่ ผมก็งงเหมือนคุณอีกนี่แหละว่า แล้วมันมีอะไรเสี่ยงตรงไหนไหมวะนะแต่พอเราไปดูรายละเอียดเนี่ยอย่างตัว convertible bond เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมากคือ ระยะสัญญามัน 5 ปี นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างวันที่เขาเริ่มต้นปี 2021 เนี่ยเขามองแล้วว่า Bitcoin มันจะมีเขาเรียกว่า 4 year cycle คือราคามันจะมี cycle 4 ปีของมันที่มันน่าจะกลับขึ้นมาทำ all time high ใหม่ ทุกๆในรอบ 4 ปีนะครับเขาวางสัญญาไว้ได้ 5 ปี แปลว่ามันต้องพ้น all time high ไปแล้วแน่นอนกว่าจะหมดสัญญา และระหว่างสัญญาเนี่ย ตัว Bitcoin ที่นำเงินไปซื้อเนี่ยนะฮะไม่มีการ re-evaluate ตัวสินทรัพย์ที่ค้ำประกันตัวบอลด้วย ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าราคา Bitcoin ลงไม่มีผลอะไรกับบอลตัวนี้ ไม่ได้ทำให้เขาจำเป็นต้องขาย Bitcoin หรือไม่จำเป็นต้องขายหุ้น หรือไม่จำเป็นที่จะต้องพอร์ตแตกใดๆทั้งสิ้น เหมือนเป็นการใช้ leverage ที่ไม่มีวันถูก liquidate อะจนกว่าจะครบสัญญา 5 ปี ใช่ไหมแล้วคนที่มาซื้อบอลพวกนี้นะฮะสิ่งที่เขาได้มันเหมือนอะไร มันเหมือนกับการซื้อ call option ในหุ้น MicroStrategy เลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นหลายคนก็ใช้ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับการลงทุนใน call option MicroStrategy นะครับถ้ามันขึ้นไปไม่ถึงนะเขาก็สามารถที่จะ redeem กลับออกมาได้ ยังได้ yield คืนยังได้เงินคืน แต่ถ้าขึ้นไปถึงเขาเปลี่ยนเป็นหุ้นนะฮะแล้วได้พรีเมียมของหุ้นเข้ามาเพิ่มอีก มันกลายเป็น loop แปลกๆ ที่เพิ่มมูลค่าให้ตัวมันเองไปเรื่อยๆ แล้วทำให้เขาสามารถเก็บ Bitcoin ได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าผมว่าทุกคนมี
อืม
sense เรานั่งกันอยู่ 3 คนตรงนี้เราก็ต้องคิดแหละว่าแล้วมันจะระเบิดได้ไหม นะ ผมอาจจะไม่ได้มีคำตอบตรงนี้ เพราะว่าไปนั่งดูผมพยายามเจาะดูเหมือนกันว่ามันจะมีส่วนไหนที่ทำให้มันระเบิดได้อย่าง Bitcoin ราคาลงมันจะมีผลอะไรไหม มันก็มีผลแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือมันก็พิสูจน์มาแล้วช่วงที่ราคามันลงมาพักหนึ่งว่าผลของมันค่อนข้างน้อยเพราะว่าคนที่มาซื้อหุ้น MicroStrategy ในการเนี้ย มันมี incentive ที่ประหลาดด้วยเหมือนอีกคนซื้อแล้วคนซื้อบอลคนเอาเงินมาให้กู้นี่ก็ประหลาด คนพวกนี้คือคนที่ต้องการซื้อ Bitcoin เพราะฉะนั้นเราต้องการซื้อ Bitcoin แบบต้องการจริงๆด้วยไม่ได้ต้องการซื้อเพื่อเก็งกำไรด้วยต้องการแบบต้องการ store value ใน Bitcoin เพราะฉะนั้นราคาลงไอ้บ้าพวกนี้ก็ไม่ขายอีก นะฮะหุ้นราคาพอ Bitcoin ลงปุ๊บมันลงด้วย แต่มันลงเสร็จปุ๊บมันจะมีฟลอร์ของมันที่แบบมันจะหน่วงๆนิ่งๆอยู่แล้วพอมันกลับขึ้นมาก็ขึ้นมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่มีจุดอ่อน แต่ผมเชื่อว่ามันมีนะฮะแค่เราอาจจะยังมองไม่ออกเดี๋ยวต้องวิเคราะห์ต่ออีกเยอะๆวันนี้ต้องขอโทษด้วยพอดีเพิ่งเห็นหัวข้อแล้วก็แบบถ้าอย่างนี้น่าจะทำการบ้านวิเคราะห์มาให้ละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันจะมี อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคุณอีก คือตอนนี้
อืม
MicroStrategy มันจะเข้าสู่ S&P 500
อ๋อ
นะฮะซึ่งพอเรามามองกลไกตรงนี้มันมีอีกกลไกหนึ่งที่สำคัญมากๆฮะ กลไกการพิมพ์เงินของระบบ fiat เนี่ย เวลาเงินมันพิมพ์ออกมาแล้วโดยรัฐบาลเนี่ยนะฮะเงินมันไปไหน ส่วนใหญ่เนี่ยเงินมันไปตาม high net worth individual ต่างๆ คนรับงานคนรับสัมปทานจากรัฐ คนที่รับงานรับเงินจากการใช้ government spending หมอธุรกิจ luxury ต่างๆ ซึ่งคนเหล่านี้เวลามีเงินเยอะๆเขาจะรู้ว่าเงินมันเสื่อมค่าแล้วเขาต้องหาที่พักเงิน แต่คนเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ได้อยากจะมานั่งลงทุนหุ้นรายตัว ก็มักจะวางเข้าไปในพวก index fund ทั้งหลาย แปลว่าถ้าบริษัท MicroStrategy เข้ามาอยู่ใน index ที่มันเป็นส่วนหนึ่งของ index fund ทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีเงินก๊อกใหม่ฮะที่ไหลเข้า
อืม
MicroStrategy โดยไม่มีข้อแม้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ้นที่มันอยู่ในแบบ top 100ของตลาดใช่ไหมเหมือนบ้านเรา SET 100 SET 50ก็เจอเอฟเฟกคล้ายๆกัน คือบริษัทอาจจะไม่ได้สร้าง productivity แต่เงินมันยังไหลเข้าเรื่อยๆทำให้บริษัทอยู่รอดเป็น zombie company ได้อะไรเงี้ยไอ้เงินที่ไหลเข้าเรื่อยๆ อันเนี้ยจะนำมาเป็นกำลังในการดูดเงินออกจาก Wall Street ดูดเงินออกจาก Legacy Finance System เข้าไปอัดอยู่ใน Bitcoin เพิ่มอีกผ่าน MicroStrategy นะอันนี้เราเรียกว่าเป็นจะเรียกว่าเป็นปฏิบัติการผีดูดเลือดก็ได้ คือมันแฝงตัวเข้าไปไปอยู่ในใจกลาง ของโลกการเงินยุค ร่วมสมัย เพื่อดูดเงินออกจากระบบพิมพ์เงินเนี่ยอัดเข้ามาอยู่นะฮะในโลกของ Bitcoin ก็น่าจับตาดูว่าเป็นยังไงฮะครับผม
อืม อืมอืมครับจริงๆเมื่อกี้อาจารย์ตามอธิบายมามันมีประโยคนึงที่คุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้มอง MicroStrategy ว่าเป็น Bitcoin Treasury Company
อืม
มันน่าจะใกล้เคียงกับที่อาจารย์ตามอธิบายมาสักครู่นี้นะครับแต่ว่ามันมีอยู่อันนึงที่ยังมึนๆนิดนึงครับคือเขาบอกว่าเขาจะได้กำไร
ใช่
return เนี่ยมาจากการขายsell volatility นะครับแล้วก็ เอากลับมาซื้อ Bitcoin ทีหนึ่งเมื่อกี้เหมือนอาจารย์ตามจะอธิบายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้นนะครับ
อือฮึ มันจะมีเรื่อง timing ฮะเอาจริงๆผมก็ไม่เคลียร์เหมือนกัน
อืม
ต้องขอโทษที
โอเค
นะฮะมันจะมีเรื่อง timing ที่เขาพยายามทำกำไรเล็กๆน้อยๆจาก
ครับ
timing นั่นแหละนะเพื่อนำมา คือการซื้อ Bitcoin เพิ่มเขาจะไปซื้อ Bitcoin ด้วยเงิน3ทางด้วยกันก็คือผลตอบแทนจากการลงทุนของเขาเองนะฮะจากเงินที่ยืมมาแล้วก็จากผลตอบแทนบริษัทเขาในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยใน2ส่วนที่เป็นผลตอบแทนเนี่ย
อ่า
aim ของเขาคือการเพิ่ม Bitcoin per share เข้าไปอีกเรื่อยๆแล้วการที่เขาบอกเป็น Bitcoin Treasury Company ถูกแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็น Software Company Software and Consultant Company มูลค่าบริษัทเขาอยู่ที่ประมาณ500ล้าน US ดอลลาร์ใช่ไหมไม่ใช่มูลค่าบริษัทด้วยนั่นคือเงินสำรองของเขามูลค่าบริษัทเขาอยู่แค่ประมาณไม่กี่ billion US ดอลลาร์ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะฮะจากเงินที่เขา ออกบอลซื้อ Bitcoin จนบอลหลายอันนี่เรียกว่า convert มาเป็นหุ้นเรียบร้อยแล้วไม่ได้มีความเสี่ยงแล้วนะแล้วก็ซื้อ Bitcoin เพิ่มมันกลายเป็นว่ามูลค่าเขาเนี่ยเพิ่มมหาศาลเลยจนมันใหญ่กว่าธุรกิจที่เขาเคยทำมาตลอดหลายเท่าเลย